สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ BeWave Thailand วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับระบบ Smart Home Automation Security All in One ตัวใหม่ล่าสุดจาก Satel ประเทศโปแลนด์ นั่นคือ Bewave Bewave เป็นระบบ Home Automation และ Security All in One แบบครบวงจร ซึ่งมาพร้อมกับ Smart Hub ที่ทำหน้าที่เป็นทั้งหัวใจและสมองของระบบทำให้การควบคุมบ้านของคุณเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยมากขึ้น ก่อนอื่น เรามาทำความรู้จักกับฟีเจอร์ของตัว Smart Hub กันดีกว่าครับ Smart Hub ตัวนี้รองรับอุปกรณ์ไร้สายได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อุปกรณ์ ใช้เทคโนโลยี เอ แบค ทู เข้ารหัสด้วยระบบ เอ อี เอส คลื่นความถี่ แปดร้อยหกสิบแปด เมกะเฮิรตซ์ Two-way Communication สี่ ช่องสเปกตรัมสลับสับเปลี่ยนอัตโนมัติ เพื่อหลีกเลี่ยงสัญญาณรบกวน ช่วยให้อุปกรณ์เชื่อมต่อได้ไกลถึง สองพัน เมตร มีช่องสัญญาณเพิ่มเติมสำหรับบันทึกรูปภาพจากอุปกรณ์ Motion Detector Cam โดยจัดเก็บในรูปแบบของ Memory Card ภายในเครื่อง ตามข้อกำหนดความเป็นส่วนตัว จี ดี พี อาร์ แห่งสหภาพยุโรป ระบบสามารถเชื่อมต่อทั้งสายแลนและ Wi-Fi ในย่านความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ สำหรับรุ่น Smart Hub Plus ยังรองรับเครือข่ายมือถือ สองจี ถึง สี่จี พร้อมทั้งรองรับ สอง ซิม มีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะการเชื่อมต่อ เช่น อินเทอร์เน็ต Hotspot อัปเดตเฟิร์มแวร์ และสถานะแสดง Alarm Memory ระบบมาพร้อมกับแบตเตอรี่สำรองลิเธียมไอออไนต์ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ที่สามารถสำรองไฟได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีระบบตรวจจับแรงดันต่ำ รวมถึงการแจ้งเตือนสถานะแบตเตอรี่ต่ำ และตรวจจับการงัดแงะของฝาที่อยู่หลังตัวกล่องควบคุม Smart Hub Bewave สามารถแบ่งพื้นที่ใช้งานได้สูงสุดถึง ห้าสิบ ห้อง และรองรับเพิ่มเติมผู้ใช้งานได้ถึง ห้าสิบ คน และในแต่ละคนเนี่ยสามารถที่จะมีอุปกรณ์มือถือแท็บเล็ตได้พร้อมๆกันถึง ห้า เครื่อง ระบบจะทำงานผ่านแอปพลิเคชันที่เชื่อมต่อกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตและเซิร์ฟเวอร์ของ Satel แม้การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตจะถูกตัดขาด ระบบยังสามารถทำงานได้ภายในเครือข่ายในบ้านได้อย่างต่อเนื่อง ผู้ใช้งานสามารถตั้งและโปรแกรมระบบควบคุมการทำงานทั้งหมด ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้อย่างสะดวกและง่ายดาย มีฟังก์ชันตรวจวิเคราะห์การทำงานของอุปกรณ์ด้วยฟีเจอร์ Diagnostic Mode การทำงานจะคล้ายๆกับระบบ Walk Test ผู้ใช้งานสามารถตั้งรูปแบบการทำงานของระบบเตือนภัยได้สูงสุดได้ถึง เก้า รูปแบบ ทั้งแบบเต็มระบบหรือเลือกบางส่วน พร้อมทั้งกำหนดกิจวัตรประจำวัน Scene หรือ Routine ได้สูงสุด ห้าสิบ รูปแบบ และระบบสามารถทำการบันทึกเหตุการณ์ได้ถึง แปดพัน เหตุการณ์ มีการแจ้งเตือนทันทีผ่าน Push Notification ในรุ่นของ Smart Hub และ Smart Hub Plus ยังรองรับการแจ้งเตือนผ่าน เอส เอ็ม เอส คลิปวิดีโอ รวมถึงสามารถเชื่อมต่อกับสถานี Monitoring ได้ สอง แห่ง การอัปเดตเฟิร์มแวร์จะดำเนินการโดยจากทางเซิร์ฟเวอร์ ส่วนต่อไปเนี่ยเราจะดูรายละเอียดไฟแสดงสถานะของตัว Smart Hub กันนะครับ ไฟกระพริบสีชมพู Smart Hub กำลังเริ่มทำงาน ไฟสีชมพูปกติ Smart Hub กำลังปล่อย Hotspot คุณสามารถที่จะเชื่อมต่อ Wi-Fi โดยไปเกาะไอตัว Access Point ที่ชื่อ Bewave ไฟสีน้ำเงิน Smart Hub เชื่อมต่อเครือข่ายภายในบ้าน แต่ยังไม่ได้เชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ ไฟสีเขียว Smart Hub เชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ ไฟกระพริบสีเหลือง Smart Hub แสดงขึ้น Trouble ไฟกระพริบสีแดง Smart Hub แสดงว่าเกิด alarm ไฟสลับสับเปลี่ยนสีช้าๆ แสดงว่ามีการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ ส่วนไฟสีขาว Smart Hub กำลังรีเซ็ตค่าโรงงาน ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับตัวตำแหน่งต่างๆของไอตัว Smart Hub กันนะครับ ว่าแต่ละจุดเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้าง จุดที่ หนึ่ง เป็น Tamper Protection ตัวนี้จะเป็นตัวเช็คกรณีมีการเปิดตัวฝาหลังตัวกล่อง Smart Hub นะครับ สอง ช่องนี้เป็นสำหรับเสียบปลั๊กไฟ สาม ตัวแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน สามจุดหก โวลต์ สามพันสองร้อย มิลลิแอมป์แบตเตอรี่ชนิด หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ สี่ ตัวฉนวนคั่นแบตเตอรี่ ห้า ช่องสำหรับใส่ตัว เอส ดี card ตัวนี้ เอส ดี card จะมีให้มาจากทางโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้สำหรับเก็บบันทึกตัว motion detector cam แล้วก็เก็บเกี่ยวกับพวกภาพถ่ายของบ้านของเรานะครับ สถานที่ของเราเอาไว้ตอนที่รันแอปเนี่ยมันจะมองเห็นว่าตัวเนี้ยบ้านเราตำแหน่งพื้นที่ไหนนะครับ ห้องอะไรอย่างเงี้ยฮะนะครับ แล้วก็จะเก็บถึงพวก Data ต่างๆ เช่นการวัดอุณหภูมิ แรงกดอากาศนะครับ ความกดอากาศ แล้วก็ความชื้น แล้วก็ไอตัวพลังงานที่ใช้ตัวนี้มันจะเป็นค่าที่มาจากตัวอุปกรณ์ device ต่างๆนะครับ อย่างไอตัว power เนี่ยก็จะมาจากไอตัว smart plug นะครับ ตำแหน่งที่หกเนี่ยจะเป็นตำแหน่งของไอตัว pin สำหรับล้างค่าโรงงานนะครับ ก็คือใช้คลิปหนีบกระดาษเนี่ยกดลงไปหรือว่าไม้จิ้มฟันก็ได้นะครับ กดลงไป เบอร์เจ็ดจะเป็นตัวล้างค่าไอตัว Wi-Fi นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าสมมุติว่าเราต้องการเกาะ Wi-Fi กับตัว Access Point นะครับ เพื่อจะกำหนดตัว Wi-Fi ว่าให้มันเกาะกับ Wi-Fi ที่บ้านเนี่ย ก็คือจะต้องใช้นิ้วนะครับ กดไปที่ตำแหน่งที่เจ็ดเนี่ยฮะ แช่ไว้ ห้า วินาทีนะครับ แล้วก็สังเกตไฟพอมันเป็นสีชมพูปุ๊บเนี่ย ก็คือมันจะปล่อยตัว Access Point ออกมาแล้วนะครับ ห้า วินาทีแล้วเราก็ปล่อยออกมาเลยนะครับ ตำแหน่งที่ แปด เป็นตำแหน่งเสียบไอตัวแจ็ค อาร์ เจ สี่สิบห้า ก็คือสัญญาณ แลน นะครับ สาย แลน เบอร์ เก้า สำหรับรุ่นที่เป็น Smart Hub Plus ก็คือเสียบซิมนะครับ เบอร์ เก้า กับเบอร์ สิบ เนี่ยก็คือซิมสำหรับรุ่น Smart Hub Plus เท่านั้นนะครับ ก็คือคุณก็ใช้ซิมของค่ายหนึ่งอีกค่ายหนึ่งนะครับ ต่างค่ายกันนะครับ มันจะเป็นตัว backup สมมุติว่าซิมหนึ่งเอ่อ cellular สัญญาณไม่ดีก็จะสวิตช์ไปซิมที่ สอง ให้อัตโนมัตินะครับ โอเคครับ รายละเอียดของอุปกรณ์ตัว Smart Hub เนี่ยตำแหน่งต่างๆ ก็มีประมาณนี้ครับ นี่ก็มาดูวิธีการเปิดตัวฝานะครับ ก็คือเลื่อนแค่เล็กน้อยนะครับ เลื่อนไม่ต้องเลื่อนทั้งหมดนะครับ เลื่อนเล็กน้อยแล้วก็ยกตัวท้ายตัวนี้ขึ้นนะครับตรงภาพที่สองนะครับกระดกขึ้นแค่นี้ฮะเปิดฝาละ